กาตาร์ประเทศขนาดเล็กเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในภูมิภาคตะวันออกกลาง เป็นที่ตั้งของสำนักงานการเมืองของกลุ่มฮามาสตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หลังจากแกนนำระดับสูงของกลุ่มฮามาสรวมถึงคาเลตเมชาลต้องอพยพออกจากซีเรีย หนึ่งปีหลังสงครามกลางเมืองเปิดฉากขึ้น เจ้าหน้าที่กาตาร์ย้ำว่าการตัดสินใจรับผู้นำฮามาสมาจากคำร้องขอของสหรัฐ เมชาลบินฮามัดอัลธานี เอกอัครราชทูตกาตาร์ประจำสหรัฐ เขียนบทความใน Wall Street Journal เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่าสหรัฐต้องการให้มีช่องทางการสื่อสารทางอ้อมกับกลุ่มฮามาส ปัจจุบันแกนนำระดับสูงหลายคนประจำในกรุงโดฮา หลังจากสำนักงานแห่งนี้เปิดทำการ กาตาร์ขึ้นแท่นประเทศผู้ไกล่เกลี่ยที่สำคัญที่สุดประเทศหนึ่งในภูมิภาคตะวันออกกลาง และเวทีการเมืองโลก กาตาร์ให้เงินช่วยเหลือแก่กาซาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หลังจากตกอยู่ภายใต้การปิดล้อมของอิสราเอล นอกจากนี้ยังคงเป็นผู้สนับสนุนเจตนารมณ์ของชาวปาเลสไตน์ บทความใน Wall Street Journal เอกอัครราชทูตอัลธานีอธิบายว่า การมีสำนักงานของกลุ่มฮามาสถูกใช้ในความพยายามไกล่เกลี่ยบ่อยครั้ง ช่วยลดความรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ การมีสำนักงานของกลุ่มฮามาสจึงไม่ควรถูกตีความถึงการสนับสนุน เนื่องจากสำนักงานแห่งนี้เป็นการสร้างช่องทางการสื่อสารทางอ้อม
أنها لن تتهاون على
เมื่อปีที่แล้วชีคโมฮัมหมัด บินอับดุลเราะห์มานอัลธานี
فيما يتعلق بالمساس بسيادتها
นายกรัฐมนตรีกาตาร์
وسلامة أراضيها، بأنها ستتعامل بحزم
เคยส่งสัญญาณถึงการทบทวนบทบาทประเทศผู้ไกล่เกลี่ย
مع أي افتراء متهور أو اعتداء يطال أمنها ويهدد استقرار المنطقة، بأنها تتخذ حق الرد
เนื่องจาก บางฝ่ายใช้ การไกล่เกลี่ยเพื่อผลประโยชน์ทาง การเมือง
على هذا الهجوم السافر. وسيكون.
กาตาร์เคยเผชิญวิกฤตการทูตระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากประเทศเพื่อนบ้านนำโดยซาอุดีอาระเบีย ประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกาตาร์ฐานสนับสนุนกลุ่มก่อการร้าย สั่นคลอนเสถียรภาพในภูมิภาค และมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิหร่าน กาตาร์ยังเผชิญข้อกล่าวหาสนับสนุนกลุ่มแนวคิดสุดโต่งที่ขัดแย้งกับรัฐบาลในบางประเทศ โดยเฉพาะขบวนการภราดรภาพมุสลิม กาตาร์ไม่ได้เป็นแค่ที่ตั้งของสำนักงานการเมืองของกลุ่มฮามาสเท่านั้น เนื่องจากประเทศขนาดเล็กในภูมิภาคตะวันออกกลางแห่งนี้ ยังรองรับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่อพยพออกจากประเทศหลังจากเหตุการณ์อาหรับสปริง นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งสำนักงานการเมืองของตอลิบานตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ตามคำร้องขอของสหรัฐ เพื่อใช้เป็นเวทีเจรจาสันติภาพในช่วงเวลานั้น ขณะที่อัลอูเดอิดฐานทัพขนาดใหญ่ที่สุดของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ตั้งอยู่ในกาตาร์เช่นกัน